มาเป็นโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจตามมา
อา
ทีเนี้ยค่ะไอตัวน้ำก้านตองเนี่ยตัวสมุนไพรก้านตองของเขาเองเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่คอยชะล้างทำความสะอาดหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ แน่นอนค่ะใช่นะคะเพราะว่า
นอกจากนี้มีอะไรอีกนะ
นะคะแล้วก็ไปต้านไวรัสชนิดต่างๆด้วย
โอ้โห่
<laughs> ตางๆด้วยไม่ว่าจะเป็นหวัดหอบหืดภูมิแพ้สะเก็ดเงินหลายท่านที่เป็นสะเก็ดเงินแล้วรักษาไม่หายนะคะมานี่เลยลองดูนะคะแล้ว
ตั้นเนี่ย โอ้ใช่ ใช่ค่ะ มานี่เลย หันมาปุ๊บเลย <chuckles>
ใช่นะคะสมุนไพรก้านตองช่วยเรื่องสะเก็ดเงินชนักนักแล
ค่ะ โอ้โฮเพราะว่าเราเห็นผลมาแล้วหลายท่านเลยนะ
เริมด้วย ใช่ลูกค้าของเราเองนะคะแล้วก็เริมที่บางท่านจะชอบเป็นเริมนะคะเพราะว่าเริมจะเกิดเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่จะโผล่ออกมาเมื่อร่างกายเราอ่อนแอ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
นะคะ จะแก้ไม่ค่อยหายจะเป็นตามปากตามอะไรพวกนี้นะคะซึ่งตัวนี้
จริงเหรอ อ๋อค่ะ
หลายท่านก็หายเพราะสมุนไพรก้านตองของเรา
อ๋อ ใช่แล้วค่ะอืม
นี่เฉพาะไวรัสนะน้องจุ๋มยังไม่รวมพวกยับยั้งเซลล์มะเร็ง
อ๋อใช่กิน
มะเร็งลำไส้มะเร็งต่อมลูกหมากอะไรประมาณนี้นะคะ
ดีมากๆเลยใช่ๆๆเพราะว่าตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่เขาเรียกว่ารักษาโรคเสื่อมได้ด้วยนะ
ใช่แน่นอน
เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไปกำจัดไอ้พวกอนุมูลอิสระทั้งหลาย่ที่มันเป็นต้นเหตุของการที่เป็นโรคเสื่อม
ใช ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะโรคมะเร็ง เป็นโรคที่แบบฮิตกันมากเลยทำไมก็ไม่รู้
ไม่อยากฮิตด้วยเลยอ่ะ
ไม่อยากฮิตด้วยเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบดื่มก้านตองเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่นะคะ นี่อยากจะเมาว่ามีลูกค้าพี่เคสหนึ่งเป็นคุณลุงอะค่ะเมานิดนึงเขา
อืม เมาท์เหรออ๋อโอเค <chuckles>
ต่อมลูกหมากมีปัญหาต่อมลูกหมากอะค่ะคือจะปวดตรงนั้นแหละนะคะก็คือดื่มตัวสมุนไพรก้านตองไป
อ๋อค่ะ ค่ะอา
ขวดเดียวเท่านั้น
ขวดเดียว
คือเขาดื่ม2วันขวดเลยนะคะดื่มไป
ค่ะ โอ้โฮ
อาการหายเลยค่ะโทรมาออเดอร์เพิ่มบอกว่าประทับใจมากคืออยากจะทานเรื่อยๆเพราะว่าพอทานแล้วมันเห็นผลชัดเพราะว่า
ค่ะ อื
ในตัวของสมุนไพรก้านตองของเรานะคะจะมีส่วนช่วยแก่พวกต่อมลูกหมากได้ด้วย
ม ใช่ค่ะเขาเรียกว่าไปปรับฮอร์โมนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะใช่ค่ะทานได้หมดเลยเพราะตัวเนี้ยค่ะเข้าไปปรับฮอร์โมนเขาเรียกว่า
นะคะของท่านชาย น่ เลือดใหม่เวียนด้วย
Growth Hormone
ใช่
สามารถที่จะให้เกิดการสมดุลเหมือนตอนที่เรายังเป็นสาวๆหรือว่าตอนที่
ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่
อ๋อโอเคค่ะตอนนี้ก็ยังสาวอยู่นะคะโอเค
<laughs> ใช่นะคะก็คือปรับในส่วนของร่างกายต่างๆรวมทั้งฤทธิ์สีดวงนอนไม่หลับโรคปวดเมื่อยโรคเสื่อมของ
ใช่ โอ้โฮ
ผู้สูงวัยนี้ได้หมดเลย
ได้ทุกโรคแต่ว่านะคะท่านผู้ชมมีข้อแม้นิดหนึ่งว่าหลายๆท่านอาจจะทานแล้วขวดเดียวเห็นผลทานครึ่งขวดเห็นผลแต่บางคนอาจจะต้องกินถึง3-4ขวดแล้วค่อยเห็นผล
มันแล้วแต่ท่าน ใช่
ก็ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าสุขภาพ
ทุนสุขภาพ
ใช่ค่ะสุขภาพร่างกายของเราที่มันเกิดการบำรุงมาตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
คุณบำรุงดีแค่ไหนถ้าคุณบำรุงดีอยู่แล้วแล้วก็เกิดเป็นโรคขึ้นมากินน้ำสมุนไพรก้านตองไปอาจจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแล้วเห็นผล
ใช่ค่ะ
เพราะของเราเนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่ใช่การรักษาแล้วก็ไม่ใช่ยาเป็นเหมือนแค่อาหารเสริมเป็นสมุนไพรนะคะการรักษา
ค่ะ สมุนไพรที่ออกฤทธิ์เสมือนยา
ใช่แล้วค่ะการรักษาเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปรักษาถึงเขาเรียกว่าต้นเหตุ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ แต่หายแล้วหายเลยนะอา
หายแล้วหายเลยใช่ค่ะเพราะของเรารักษาที่ต้นเหตุนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะอืม
เมื่อกี้โอ้โหแค่สูตรแรกนี่ปา
สูตรแรก Happy People Fresh
เข้าไป โอ้สรรพคุณเยอะมากเลยแล้วสูตรที่2ล่ะคะ
<chuckles> สูตรที่2เรียกว่าสูตร Extra เนาะ Extra นะคะหรือบางทีอาจจะเรียกว่าเป็นสูตรสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน
เอ็กตราใช่แล้วค่ะอืม ใช่ค่ะอืม
นะคะเพราะว่าเราจะเพิ่มในส่วนของสมุนไพรเชียงดาเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะเป็นผักเชียงดานะคะอืม
ผักเชียงดา ใช่ค่ะตัวเชียงดาตัวนี้นะคะจะเข้ามาเขาเรียกง่ายๆก็คือเหมือนมากัดกินน้ำตาลในกระแสเลือดของเรา
ใช่แล้วค่ะถ้า
นะคะ ทำ
คุณมีน้ำตาลเยอะเนี่ยค่ะมันจะไปคอยกิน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 ใช่แล้วค่ะ
กินเข้าไปให้หมดเลย <chuckles> ฉะนั้นนะคะจะส่งผลให้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานหรือระดับน้ำตาลสูงเนี่ยทานไปเรื่อยๆระดับน้ำตาลจะลดลง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม
โทรเข้ามาเยอะมากที่บอกน้องแคทได้ผลนะ
มีบางท่านหายเลยอะตกใจเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าทานไปขวดครึ่ง
แน่นอนนะคะแต่จริงๆแล้ว ใช่ๆ
ทานไปขวดครึ่งค่ะท่านผู้ชม
<chuckles>
น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยโอ้โฮ
ใช่ค่ะนะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่น้องจุ๋มพูดมาเบื้องต้นนะคะว่าเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มันแล้วแต่ต้นทุนของคุณด้วยนะคะว่าจะเห็นผลเร็วเห็นผลช้าต้องใจเย็นๆเพราะเราไม่ใช่ยาปัจจุบันที่จะเข้าไปควบคุมโรคนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเป็นสมุนไพรที่ค่อยๆเข้าไปรักษาที่ต้นเหตุนะคะ
อืม ใช่ใช่แล้วค่ะอย่าลืมนะคะว่ายาปัจจุบันเนี่ยค่ะที่มันแบบกินเข้าไปปุ๊บแล้วหายเลยเป็นยาปฏิชีวนะที่
อืม แน่นอน
รักษาที่ปลายเหตุนะ
ใช่ค่ะ
คือแค่ไปควบคุมโรคไม่ให้เกิดอาการแค่นั้นเองแต่ของเราเนี่ยค่ะเราไม่ได้ควบคุมแต่ของเราไปรักษาตรงจุดจุดนั้นเลยเพราะฉะนั้นการเห็นผลเนี่ยค่ะมันจะช้ากว่าอย่างเห็นอย่างแน่นอนอะคือมันช้ากว่าแน่นอนแต่ถามว่าเหมือนที่พี่แคทบอกหายแล้วหายเลยค่ะไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะหายแล้วเราจะกลับไปกิน
ใช่ๆค่ะนะคะ อืม ใช่ หายแล้วหายเลย อืม
ยังต้องกินอะไรอีกไหมต้องไปกินยาหมออะไรอีกไหมนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะถ้ามันหายแล้วเนี่ยค่ะมันหายเลยแต่บางท่านทานแล้วหายจริงๆแล้วโทรกลับมาว่า
ค่ะ อา
ลุงหรือป้าต้องทานอีกไหม
ค่ะ ค่ะ
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าของเราเนี่ยค่ะมันเหมือนการกินอาหารที่มันมีประโยชน์
ใช่ใช่ค่ะอืม
ใช่ค่ะถ้าวันใดวันหนึ่งเราหยุดกินข้าวหรือเราหยุดกินอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ยหรือหยุดกินอะไรที่มันมีประโยชน์เนี่ยค่ะ
ร่างกายเราก็จะกลับมาอ่อนแอ
ใช่ค่ะเหมือนพี่แคทกินข้าวแล้วอิ่มวันเนี้ยพี่แคทบอกว่าอิ่มแล้วไม่อยากกินแล้วพรุ่งนี้ถามว่าพรุ่งนี้จะหิวอีกไหมคะท่านผู้ชมหิวแน่นอนค่ะเหมือนกันเลยยาตัวสมุนไพรของเราก็เหมือนกันนะคะ
อานะคะ เออ อืม หิวแน่นอนอาใช่ค่ะ ค่ะ
หายแล้วนะคะก็ควรจะทานอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะทานในปริมาณที่ลดลง
ใช่ค่ะเมื่อร่างกายดีขึ้นแล้วนะคะก็คือแนะนำว่าควรจะทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะช่วยส่งเสริมร่างกายเราส่วนอื่นด้วยให้แข็งแรงนะคะปรับสมดุลในร่างกายได้ด้วย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะเห็นไหมโอ้โฮ
นะคะ แต่หลายเคสเลย
หลายเคสเลย
ที่แบบว่าอุ๊ยหายแล้วเบาหวานฉันหายแล้วโรคนู่นโรคนี้หายแล้วจะไม่ทานต่อเออ
ใช่ <chuckles> ความดันหายแล้วเออ
คือถามว่าเรายินดีด้วยไหมยินดีด้วยแต่เราอยากแนะนำว่าควรทานต่อไปเรื่อยๆอาจจะลดปริมาณอย่างที่น้องจุ๋มบอกนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลดความถี่ของการทานลงแล้วก็ลดปริมาณลงแต่เขาเรียกว่าอะไรอะกินเหมือนเราได้รับสุขภากินเหมือนเราได้รับสิ่งประโยชน์เข้าไปเรื่อยๆทุกวันๆๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืมโอ๊ย
ก็จะดีอืม
ฟังเราเมาท์มาเยอะเนี่ย หลายๆท่านคงกำลังรอจด
ใช่ค่ะอะ
อ๋อรอจดอะไรรอจดเบอร์โทร
อย่า เสียเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครสนใจนะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์
<chuckles> ค่ะ
0851118445 นะคะ
ค่ะ
ทวนอีกรอบนะคะ 0851118445
ใช่ค่ะแล้วก็มีเบอร์สำรองให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่โทรเบอร์หลักไม่ติดนะคะก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะเป็น095ค่ะ
หรือว่า ค่ะ ค่ะบางที ค่ะ
962 2817นะคะย้ำอีกรอบนึงนะคะ095
ค่ะ
962 2817ค่ะ
ค่ะก็เราตอนนี้นะโปรโมชั่นเยอะเลยแล้วที่สำคัญคือเรามีของแถมเด็ดๆให้ท่านผู้ชมด้วย
อืม ไม่บอก
แต่ถ้าใครอยากรู้ต้องโทรมาหาเราค่ะเรามี่
<chuckles> ใช
แน่นอนนะคะที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะอยากคือบางท่านอยากได้สิ่งนี้เลยแต่ตอนนั้นเราอาจจะหมดสต็อกแต่ตอนนี้มาแล้ว
<chuckles> ของแถมของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
มาไวไปไวมากคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
หมดเร็วมากบางทีเราออกอากาศเสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นโทรมาสั่งออเดอร์ของแถมหมดแล้วนะคะใช่นะคะอย่ารอช้ารีบโทรเข้ามาว่าเอ๊ะคอลเลคชันของเราฤดูนี้หรือวันนี้คืออะไร
ก็หมดแล้วใช่ค่ะ ค่ะ มีอะไรใช่แล้วค่ะ2 ขวด3ขวดเราก็แถมให้
น่าเด็ดๆแน่นอนนะคะ <chuckles>
เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามานะคะแต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราบอกกันอีกทีเพราะมีหลายอย่างเลยแต่วันนี้นะเราต้องไปกันอีกแล้วเพราะเวลาหมดลงแล้วค่ะท่านผู้ชม
ใช่นะคะ ค่ะ นะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในคราวหน้านะคะ
ค่ะอย่าลืมติดตามรายการ Happy to Go สาวๆของพวกเราจะเวียนกันมาพบคุณผู้ชมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ